สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ วิดีโอนี้พามาติดตามผลการกำจัดหนอนกันครับผม เป็นหนอน ของต้นฝรั่งครับนี่ หลังจากวิดีโอที่แล้วครับ FarmerBoy เจอว่ามันมีหนอน เป็นหนอนที่เป็นขนนะครับ น่าจะเป็นหนอนของผีเสื้อกลางคืน มันมากัดกินเนี่ยครับ ฝรั่งกิมจูครับ แต่ก็แปลกครับ ทำไมฝรั่งไอหงเป๋าสือมันไม่กินสักนิดเลย ยอดยังสวยงามอยู่เลย แต่ต้นเนี้ยครับกิมจูต้นเนี้ยโดนเล่นงานสนักเลยครับ น่าจะมาไข่ รวมกันไว้ต้นเดียวนี่แหละ เละหมดเลยครับ FarmerBoy ก็เลยได้ ออกแผนการกำจัดมัน วิดีโอที่แล้ว FarmerBoy ใช้ซันไลต์กับผงซักฟอกครับ ผสมกันอย่างละนิด แล้วก็ใส่ฟอกกี้มาฉีดพ่นครับ ใส่หัวสเปรย์ฉีดพ่นไป นี่ครับ ปรากฏว่า เกลี้ยงครับ ไม่เหลือสักนิดเลย ตอนนี้ก็ อยู่ในแผนการฟื้นฟูครับผม นี่เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยให้เขาแตกออกมาใหม่ แตกยอดมาใหม่ แต่ดอกเขานี่โอ้โห พรั่งพรูครับ นี่ ออกดอกเยอะมาก FarmerBoy ตัดแต่งไว้ เขาก็เลย ออกดอกเพียบเลย ออกดอกทุกต้นครับ ยังห่อไม่เสร็จเลย เดี๋ยวไปดูอีก สองต้นที่สองสามต้นที่โดนด้วย นี่ยังพอมีอยู่บ้าง อันเนี้ยน่าจะมาไข่ใหม่ครับ นี่ แบบนี้ครับ ตัวแบบนี้แหละ อันนี้น่าจะมาไข่ใหม่ เพราะว่าล็อตเก่าเนี้ยเกลี้ยงแล้วครับ อันนี้ยังตัวเล็กๆอยู่เลย ที่กำจัดไปอะครับ มัน ตัวโตกว่านี้ครับ แล้วก็บางตัวก็เกือบถึง เข้าขั้นเป็นดักแด้แล้วด้วย หาดูอีกสักหน่อยครับ ดอกดกมากครับ คือ ถ้าอยากได้วิธี ทำให้เขาออกลูกอย่างเงี้ยครับ ก็ ย้อนดูวิดีโอได้ครับ FarmerBoy บอกการตัดแต่งอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นนึง อันนี้มาติดตามผลนะครับ นี่ครับ นี่ เนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยครับ เห็นไหมครับ โดนผงซักฟอกกับซันไลต์เข้าไป แห้งตายเลยครับ นี่ แห้งตายติดกับ ใบของฝรั่งเลย เรียบร้อยเลย นี่ครับนี่ แห้งครับเรียบร้อยครับผม แห้งตายเรียบร้อยครับแห้งตายติดกับใบฝรั่งไปเลย หาดูอีกก่อนเผื่อมันมีครับ บางตัวอาจจะฉีดไม่โดนตัวมัน โอ้กิ่งแบบนี้ไม่ work ครับเห็นไหมครับถ้ามีจุดที่ นกเกาะได้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับนกมาขี้ใส่ ลูกเนี้ยก็เหมือนกับเสียไปเลย ห่อไว้มันก็ไม่สวยแล้วครับมันลายหมดแล้ว เนี่ยครับถ้านกเกาะได้มันก็จะ มาขี้ใส่ หาดูอีกก่อน ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในการกำจัดหนอนครับ ฮะ นี่อันนี้ตายหรือยัง ไม่แน่ใจ โอ้ยตายแล้วครับแห้งตายเลยครับนี่ เกลี้ยงครับบอกเลย ถ้าจะไม่ตายก็น่าจะ ไปหลบอยู่ไกลๆครับหลบอยู่ใต้ใบที่ FarmerBoy หาไม่เจอที่ฉีด ใส่ไม่ได้อะครับ นอกนั้นก็ดูแล้วก็ ไม่เหลือนะครับ เกลี้ยงหมดเลยแห้งตายหมดเลย ลองหาดูดีๆก่อนครับ เผื่อเล็ดลอดมาได้ ดูละ ได้ผลดีครับ บอกต่อเลยสูตรนี้ ผงซักฟอกกับ สไลด์ครับ อย่างละนิดก็พอ แต่ใบดูเป็นไม่ไหม้ยังไงไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ไขอีก ต้นนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วครับ เท่าที่ดูก็ไม่มีนะครับ หาดูไม่มี ตัวที่เล็ดลอดมาได้ โดน อะไรนะครับโดนผงซักฟอกกับสไลด์เข้าไปครับเรียบร้อยเลย ไม่น่ามีครับเพราะว่า FarmerBoy ฉีดทุกยอด โอ้นี่ น่าจะมาใหม่อ๋อไม่ใช่อะครับ ตายแห้งติดตั้งนานแล้วครับ แห้งหมดแล้ว โทษทีนะครับน้ำมูกไหลด้วย อันนี้มาใหม่หรือเปล่า อ๋ออันนี้ก็แห้งตายแล้วครับนี่ เรียบร้อยหมดครับล็อตนี้ แห้งตายหมดแล้ว เยี่ยมไปเลยครับผม หาได้จาก ตามบ้านนี่แหละครับตามครัวเรือนนี่แหละครับไม่ต้องไปซื้อยาฆ่าแมลงครับ อันนี้ก็เริ่ม ติดดอกเยอะแล้ว เกลี้ยงเหมือนกันครับ ไม่มีเลย นี่ยอดที่เขากัดกิน เคลียร์หาดูก่อน ที่ต้องใช้มีดเพราะว่า ไออันตรายนะครับ มันมีขนแล้วมันจะคัน FarmerBoy ก็เลยไม่อยากจับ นี่รอยเขา นี่แห้งตายแล้วครับ อยู่ตรงนี้ปลายมีดนะครับ แห้งตาย หน้าหนาวครับ จังหวัดเลย อากาศเย็นมาก น้ำมูกไหลเลย ดูต้นอื่นๆก็ไม่น่ามีแล้วครับ ถือว่า ประสบผลสำเร็จ อย่างสูงเลย นี่จะพาดูนี่ เต่าทองครับ เต่าทองกำลังอะไรเนี่ยกำลังกินเพี้ยอยู่ครับ โทษทีนะครับ ลมหนาวจริง ตอนนี้จังหวัดเลย10 กว่าองศาครับ แล้วลมเย็นด้วย นี่ กำลังตัดอ้อยกันอยู่ แถวนี้มีแต่อ้อยครับ มีแต่ FarmerBoy นี่แหละครับ หลุดโลกปลูกพืชพวกนี้ ปลูกไว้กินครับ ซื้อเขาก็ยาเยอะ น่าจะประมาณนี้ครับผม ก็ พามา ติดตามผลการกำจัด หนอนผีเสื้อครับ หนอนบุ้ง ไม่รู้ว่าตัวเต็มวัยเขาเป็นผีเสื้อแบบไหนนะครับ แต่ก็ ถ้าไม่จัดการก็น่าจะหมดทั้งต้นนะครับ เนี่ยต้นนี้หนักสุดครับ ยอดหายหมดเลย ก็ถ้ามีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ FarmerBoy แจ้งไปแล้วครับว่าใช้ ผงซักฟอก กับซันไลท์ผสมกัน แล้วก็ใส่ ฟอกกี้ใส่หัวสเปรย์ฉีดพ่นแหละครับ แค่นั้นเองครับ ขอโทษอีกทีครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาแชร์วิดีโอดีๆอีกครั้งครับ ลากันไปครับ สวัสดีครับผม